สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับลีลากำแพงขาวพิมพ์เล็กมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 25,000 บาทครับรายการต่อไปครับปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงพิมพ์ชลูดเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 10,000 จนถึง 20,000 บาทครับรายการต่อไปครับปลัดขิกหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเนื้อไม้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,800 บาทจนถึง 3,000 บาทครับรายการต่อไปครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกวัดท้ายน้ำรุ่นช้างคู่ปี 2526 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 4,000 จนถึง 6,800 บาทครับรายการต่อไปครับรูปถ่ายรุ่นแรกขอบสตางค์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี 2490 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 32,000 บาทครับรายการต่อไปครับพระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาปี 2480 ถึงปี 2485 นะครับเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 18,000 บาทจนถึง 25,000 บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะหลังยันตีปี 2517 เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 7,000 จนถึง 12,000 บาทครับรายการต่อไปครับกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 18,000 บาทจนถึง 25,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นมหาปราบปี 2557 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 40,000 จนถึง 65,000 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับพระผงวัดปราสาทพิมพ์หลวงพ่อจงปี 2506 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับ